มึนจังมึน ไปไปไป ตามรับวิชาเบี้ยริมของเรา ดันครับ ดันครับ ขึ้นไป ขึ้นไปครับ มาขึ้นไป ดันครับ <laughs> ดันครับ ไม่สนใจอยู่แล้ว เม็ดไปครับ ดันขึ้นไป ทำอะไร ไปครับเม็ด กินก่อนตัวที่หนึ่ง โดดกินเม็ดครับ แทงครับผม ตรงแรกแล้วมันมาตายนะครับ กินเข้าไป ตายแล้วค่ายกระจาย พอม้าเขาหนีเนี่ยผมจะถอยเม็ดลงมากินเบี้ยนะท่านผู้ชม อย่างนี้ นี่ครับ <laughs> เขาจะลงไปกินเขาจะกินม้าสินนะไปถอยดีกว่า ชึบชึบชึบถอยครับ ไปครับผม ชึบชึบกินไปก่อนครับตัดกำลัง ดันขึ้นไป ชึบชึบชึบ มาตัวนี้ครับ ไปครับผม ดันขึ้นไป กินครับผม <laughs> อุดไว้อุดไว้ ไปครับโดด ทำไรกินโคนกินโคน ตัวนั้นเหรอ ชึบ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  แลกเลยดีไหม กินตัวนั้นชึบชึบ เดี๋ยวเพิ่มแล้วกันนะครับชักลงมา คนเขาเป๋แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาม้าโดดอีกฝั่งหนึ่ง จะไปกินตัวนั้นเหรอแป๊บนึงนะ ไปครับผูกไว้ก่อน ไป กินมา กินเป่ากินเป่า เอ้าไม่กินเว้ย อ่ะมาตัวนี้ไหนก็ได้ บังคับนิดนึง เอาไงเพ่เอาไงเพ่
Hmm.
ไม่กิน ให้เรากินตัวนั้นแทนเลย แป๊บหนึ่งนะทำอะไรได้ปะ ทำอะไรไม่ได้ครับกินเลยครับ ไปครับตัวที่หนึ่ง กินตัวนั้นเหรอ กินครับ กินดีไหม ไปครับผม ไปครับ กินเหลือ ยึดครองดีไหม ยึดครอง ไปครับผม ทำอะไร กินดีครับ กินดีครับรอเลยล่ะ ลูกตัวนั้นลูกตัวนี้ ไปครับ ตัวนั้นเลย หนึ่งตาครับ กินครับผม ดันขึ้นไป อ้าวชิปเลยมึงกดเลยครับ ลุกหนึ่งทีแล้วกัน
Look.
ค่อยๆตอดนะครับ กินเบี้ย กินมาครับจ่อมา มันก็ต้องแทงอยู่ดีป่ะล่ะ อ้าวโดนแล้วละมั้งอย่างนี้ ดันขึ้นไปครับ อ้าวเรือหาย กินก่อนครับกินเรือก่อน กินครับผม เรามีเรือสองลำนะครับ
Look.
ไปครับผม ว่าเขาน่าจะใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้วแหละ แทงอีกไม่กี่ทีเขาน่าจะไม่ไปเกิดใหม่ละ แทงก่อนเลยครับ ลุกแบบอัฐวานครับผม ตายไหมวะ เรียบร้อยตายนะครับ